Yeah, yeah, yeah. You know, even try to.
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนผมต่อนะครับ ก็ผมเป็นผู้ก่อตั้งช่องเด็กเซาะกราวนะครับหรือเด็กเซาะกราว Channel นี้นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่คอยติดตามนะครับคอย support ให้กำลังใจพวกเรานะครับคอยกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราจนมาถึงทุกวันนี้นะครับผมทำให้พวกเราเนี่ยเรียกได้ว่ามาไกลจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณทีมของผมทีมเด็กเซาะกราวของเราด้วยนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยรู้สึกขอบคุณมากๆกับเจ้าอุปกรณ์ต่างๆของผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าโน้ตบุ๊กที่ผมใช้มาตั้งแต่เปิดช่องเลยรวมไปถึงเจ้าขาตั้งกล้อง gimbal กันสั่นและที่สำคัญที่สุดนะครับผมที่เรียกได้ว่ามันเป็นพระเอกของเราเลยนะครับเพราะว่ามันก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มเปิดช่องนะครับผมจนถึงตอนนี้เลยก็คือเจ้ากล้อง Canon อี โอ เอส แปดสิบ ดี นั่นเองครับสำหรับกล้อง Canon อี โอ เอส แปดสิบ ดี ที่ผมใช้นะครับก็คือผมใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นช่องจริงๆเรียกได้ว่าเหมือนกับมันเป็นสมาชิกคนหนึ่งของเด็กเซาะกราวเลยก็ได้นะครับ ใช้มาเยอะมากทั้งทนแดดทนฝนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยอยากจะ up scale ของผลงานให้มันใหญ่ขึ้นรวมถึงคุณภาพของผลงานให้มันมีคุณภาพที่สูงมากขึ้นนะครับที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้คนดูเนี่ยได้ดูงานที่มันมีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองครับกำลังจะมองหากล้องตัวใหม่ที่มันเก่งกว่าเดิมนั่นเองครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้ไม่เก่งหรือว่ามันกำลังจะพังนะคือมันยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยก็เหมือนกับให้น้องได้พักบ้างสรุปง่ายๆจริงๆแล้วก็คือเราอยากจะอัปเกรดผลงานให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนั่นแหละครับเพราะว่าเราอยู่มานานมากเราก็อยากจะให้คนดูเนี่ยได้ดูในสิ่งที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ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 ทั้งในด้านของความคิดไอเดียแล้วก็ผลงาน production ของเรานั่นเองครับแล้วนี่นะครับก็เลยเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเรานะครับและหลังจากที่เจ้ากล้อง Canon อี โอ เอส แปดสิบ ดี นะครับได้พักแล้วนะครับเราก็จะมีน้องใหม่มาแทนครับผมซึ่งเจ้ากล้องตัวใหม่นะครับก็คือกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ หก นั่นเองครับตอนนี้น้องก็อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในเร็วๆนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้ากล้องตัวใหม่ของเรานะครับผมหรือว่าเป็นสมาชิกคนใหม่กล้องตัวใหม่ของช่องเด็กเซาะกราวนั่นเองครับแล้วมาดูกันนะครับว่าจะเจ๋งแค่ไหนรอติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
Kere, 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 ellos no na kere, kere, kere.